ครับสวัสดีครับผมเขยหล่าเมืองศรีภูมิ วันนี้ตื่นเช้าจักหน่อยครับ ก็ได้กินแหลกตื่นมากินกาแฟ ฮ้อนๆ มื้อนี้หยุดแล้วครับโรงงานหยุดบ่ได้วิ่งแล้วหยุดปีใหม่แล้วแต่รอกินเลี้ยงมื้อแลง หนาวครับมื้อนี้หนาว อากาศหนาว21องศา เบิ่งนี่ครับ21องศา วันนี้คิดอยากกินก้อยครับมื้อ จะไปตลาด เดี๋ยววันนี้ไปตลาดไปหาก้อยมากิน ซื้อเนี่ยมา ก้อยมาลาบจะแซ่บขมๆ เข้ากับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับหลังจากไปตลาดได้เนื้อมาแล้วครับ ของผัก เนี่ยสดๆจากตลาด เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ว่าเขา เฮ็ดก้อยแบบใด ได้เฮ็ดแบบขมๆเผ็ดๆ โอเคครับได้เนื้อมาแล้วเดี๋ยวผมทำวิธีก้อยให้เบิ่งเลย บ่ยากขั้นตอน เฮ็ดง่าย หั่นผัก พอแล้วพอผมใส่ผักไปแล้ว <laughs> แล้วก็มาใส่ผงนัว ผงนัวแล้วผมมีพริกข้าวคั่ว พอเตรียมมาแล้วใส่ไว้แล้วครับมีซ้ำนี่แหละครับ ตอนนี้มันข้นเลยครับ คนอยู่ใส่คน ครับนี่เรียบร้อยแล้วถึง เวลา สังหารแล้วครับ เบิ่งครับ ลาบเหนียวๆคุยทำยังไงแบบนี้ ผัก แต่ผักยังมุดมูรุ เราผักกาดหินครับ เนี่ยยุ่งเทียบกับมีครับซื้อมา คุยตับ สดๆ ใส่ข้าวเหนียว ลูกโดด แซ่บ คิดอยากมาโดนนะครับ ไม่ได้กินมาหลายเดือนแล้ว มันต้องมีโอกาสว่างมื้อหยุดนะครับก็เลยซื้อเนี่ยมาก้อย เพราะว่ามื้อแลงมีงานเลี้ยงบริษัท ไปกินโต๊ะจีน <laughs> เปลี่ยนแนวไหม แล้วไปจวดโต๊ะจีน เอาครับคลิปนี้ แค่นี้ครับขอบคุณหลายๆครับที่มารับชม